ฮัลโหล มาโชกลับมาแล้ว สวัสดีครับ เรื่องด่วนที่ฮัลโลมาโชจะมาบอกกับน้องๆวันนี้สำคัญมากนะครับ เป็นสิ่งที่น้องๆต้องตั้งใจฟังให้ดี เพราะอันตรายและโทษของมันเลวร้ายมาก เรื่องยาเสพติดไงล่ะน้องๆ ฮัลโลมาโชว่าต้องเริ่มจากสิ่งใกล้ๆตัวอย่างสุรากันก่อนเลย จำให้ดีนะครับว่าสุราและเครื่องดื่มมึนเมาต่างๆถือว่าเป็นสิ่งเสพติด นั่นก็เพราะมีแอลกอฮอล์เป็นส่วนประกอบ และก็เป็นสารที่มีอันตรายต่อร่างกายอีกด้วย ถ้าดื่มมากๆติดต่อกันเป็นเวลานานๆจะทำให้ติดและเลิกยากอีกด้วยนะ ฮัลโลมาโชจะบอกอาการของผู้เสพให้ฟังเอง นอกจากตาแดงหน้าบวมและลมหายใจมีกลิ่นแล้ว ก็ยังมือสั่นประสาทหลอนเบื่ออาหารโอ้ อาจถึงขั้นเป็นโรคพิษสุราเรื้อรังตับแข็งและเสียชีวิตได้เชียวนะ สิ่งเสพติดที่น่ากลัวยังมีอีกนะน้องๆอยู่ใกล้ตัวเราซะด้วยสิ บุหรี่ไงล่ะน้องๆ บุหรี่มีสารชนิดหนึ่งซึ่งเราเรียกว่านิโคติน โอ้แล้วก็อันตรายมากๆด้วยนะครับ เพราะจะทำให้หัวใจเต้นเร็วความดันโลหิตสูง เป็นโรคปอดหลอดลมอักเสบโรคหัวใจ แถมยังเป็นมะเร็งปอดซึ่งอาจทำให้เสียชีวิตได้ ถ้าน้องๆอยากรู้ลักษณะของผู้เสพติดบุหรี่ฟังทางนี้ได้เลย ผู้ติดบุหรี่มักมีดวงตาไม่สดใส ฟันดำและนิ้วเหลือง โดยปกติแล้วคนส่วนใหญ่จะเริ่มครั้งแรกเพราะถูกชักชวน หรือคิดว่าเป็นสิ่งโก้เก๋แต่ความจริงแล้วบุหรี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ แย่มากเลยนะครับเพราะนอกจากไม่ดีแล้วก็ยังมีราคาแพง และสามารถติดได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เสพอีกด้วย น้องๆครับสิ่งเสพติดที่ฮัลโลมาโชจะบอกต่อไปนี้ที่อันตรายมากๆเป็นปัญหาในสังคมทุกๆวันนี้อย่างมาก น้องๆเห็นทั้งข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์และในโทรทัศน์แน่นอน สิ่งเสพติดที่ฮัลโลมาโชกำลังพูดถึงก็คือยาบ้านั่นเอง แต่ก่อนยาบ้าเรียกว่ายามาหรือยาขยันนะครับ โอ้ยาบ้าถือเป็นยากระตุ้นประสาทชนิดหนึ่ง เมื่อเสพแล้วจะทำให้ผู้เสพรู้สึกกระปรี้กระเปร่า ทำงานได้โดยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยไม่ง่วงนอนไม่หิว ฟังก่อนน้องๆถ้าเสพในปริมาณมากๆจะมีอาการเอะอะ พูดไม่รู้เรื่องเห็นภาพหลอนตกใจกลัว แล้วก็จะหลงคิดว่ามีคนมาทำร้าย จนทำเรื่องน่ากลัวน่ากลัวแบบนี้ ยาเสพติดเนี่ยไม่มีประโยชน์ แถมโทษยังร้ายแรงอีกต่างหาก น้องๆทุกคนหลีกให้ไกลเชียวนะ วันนี้ฮัลโหลมาโชลาแล้ว สวัสดีครับ